สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ เทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ และผมอาจารย์ท๊อปนะครับ ผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชีเรนส์ นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับ เข้ามากันได้ครับ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์เออ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์แล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ
นะ
หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ สอง พิมพ์คำว่า แชร์แล้
แชร์แล้
ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว นะมาครับ
แชร์แล้วค่ะบ๊วยคนชื่อพงษ์เขาสำนึกผิดต่อหนูบ้างไหมคะ
เขากำลังพิจารณาอยู่ครับในบาปครับ
เอาดีๆ
นะ ก็คือ <laughs> เขากำลังคิดอยู่ว่าผิดหรือเปล่าวะนะเอออาจารย์โอคิดยังไง
อืม
นะ
ก็ถามว่าเขาสำนึกผิดหรือเปล่าเนี่ย เขาอาจจะ เหมือนแบบกำลังพิจารณาตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
แชร์แล้ว
ไพ่มันมันเหมือนกับว่าเด่นในเรื่องการรอคอยอะเนาะ
อื
ไม่รู้เขารออะไร
ม แชร์แล้วโดยท่านอาจารย์โอ
หรือจะบอกว่ารออีกสักแป๊บหนึ่งเขาจะสำนึกผิดได้
ท่านอาจารย์เออ
อ่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วดาค่ะ จะมีเงินส่ง ให้แม่ไหมคะสิ้นเดือน ดูสามวันน่ะ
มีครับมีสามวันนี้ครับมี
ไพ่บอกว่าเป็นการ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ น่าจะมีอยู่นะคะ
แชร์แล้ว โดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานสูงสุด ในการแชร์แล้ว แชร์แล้
อาจารย์ทำ
ว
โอ้ย
เป็นไรอาจารย์โอ ฮะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ฮะ เร็วๆเซเวลาเรามีจำกัด คุณต้องเข้าใจเซว่าแชร์แล้ว <laughs> ชื่อเล่น คำถามนะ อ้าว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ใครที่บอกว่าหืม
อ่าน เฉพาะคนที่มีคำว่าผู้แชร์เท่านั้นใครอะไร
ใครที่ต้องการเสริมดวงด้านการเงินโดยท่านอาจารย์โอ
เสริมดวงด้านการเงินนะคะ สวดคาถาเงินล้านพร้อมกับบูชา ไปไหนละ
เหรียญเศรษฐี
ไปไหนละ
เหรียญเศรษฐีโดยท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานสูงสุด
สัมปติฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ
ถือไว้
พรหมาจมหาเทวาพิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุขติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวรัทโยวระโคนายังวระหิงสา เวรทาสีระทาสาเวระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เอาไปสวดคาถาเงินล้านนะคะ นี่ลูกศิษย์ได้ไปนะ โอ้โหแบบ สวดคาถาเงินล้านแล้วบูชาเหรียญเศรษฐีอ่ะ เขาทำกิจการนะคะ ติดต่อต่างประเทศอ่ะ ได้เงินหลายล้านมากเลย หลักสิบล้านหลักร้อยล้านอ่ะ โหได้เงินแบบออเดอร์
แชร์แล้
เขาออเดอร์นะคะเขามีคนออเดอร์สินค้าเข้าไป
ว เอามาแล้ว สปาย
คุณนิพาพรสวัสดีค่ะ แชร์แล้วสปายอีกนานไหมคะ ถึงจะสานสัมพันธ์กับแฟนเก่าได้ สามวันนี้ได้ไหมดูซิ
ยังไม่ได้นะ
ยังเหมือนต้อง ยังไงอะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้สามวันนี้บอกตรงๆอ่ะ
เออเออ แล้วก็คุณนัทนะคะแชร์แล้วค่ะนัทค่ะ ถ้าไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินจากผู้ผู้หญิงช่วงนี้จะได้ไหมคะอาจารย์
มันเหมือนความคิดฝันไปอ่ะมันยังไม่ได้อ่ะนะอืม
แชร์แล้วค่ะอุ๋ยแฟนรักและซื่อสัตย์กับเราไหมคะช่วงนี้เขาไม่ค่อยสนใจเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนรักและซื่อสัตย์ไหมไม่ค่อยสนใจเลยตอบเหรอ
ไพ่มันดูว่าดีหรือไม่ดีแค่นั้นเราไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้
อ่ะลองดูก็ได้
เขาทำงานหนักครับพูดตรงๆเนี่ยงานมันหนัก
เขาไม่ค่อยสนใจแสดงว่าเขางานหนักนะคะไม่ได้
เขาเหนื่อย
ไม่ได้แสดงว่าเขามีคนอื่นนะคะ
เออไพ่มันออกมาว่างานหนัก
คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเรามองมองแบบอนาคตว่าเออเราจะต้องแบบมีงานมีเงินเพื่อสร้างครอบครัวเนี่ย แล้วเราไปคิดซะว่าเขาเนี่ยที่เขาทำงานหนักเนี่ย เพื่อที่จะสร้างอนาคตเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไปมีคนอื่นนะถ้าเกิดเขารู้นี่เขาก็จะรู้สึกแย่นะ อาจารย์คะว่าไงคะ
แชร์แล้ว
เรื่องแบบแฟนทำงานแล้วคิดว่าจะซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์อ่ะ
เฉยมั่งเถอะนะวางมั่งก็ได้ มาไม่ต้องไปนั่งคิดหรอกว่าซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์อยู่ว่าเขาทำงานกับเราเขาดีกับเราแค่นี้ก็พอแล้วโลกเนี้ย คนซื่อสัตย์อ่ะผมบอกให้ เขาอยู่กับเราอ่ะเขาเลี้ยงดูเราอ่ะก็ถือว่าดีแล้ว นาทีเนี้ย เพราะว่าคุณจะให้มานั่งแบบว่าใส่ใจตลอดมันก็ไม่ไหวเพราะบางทีเขาก็เหนื่อย คนทำงานนะนะมันอยู่ในวัยทำงานไม่ได้อยู่ในวัยเด็กเล่นนะ ถ้าเล่นอมมือก็ไปอย่างนี่ก็ไม่ใช่ทำแต่งานมันเครียด
ค่ะคุณดวงเอพริลขอบคุณนะคะขวัญค่ะมีผู้แชร์นะคะอีกนานไหมคะแฟนชาวต่างชาติจะได้กลับมาเราดูสามวันนะคะสามวันจะกลับไหมมีโอกาสค่ะ
อืม ผมดูแค่สามวันนะ ดูแค่สามวัน
นะ มีโอกาสว่าเขามองอนาคตว่าอนาคตเขาจะกลับมาเนี่ยแหละนะ แต่ว่าสามวันนี้คือเหมือนเขากำลังวางแผนอยู่เนาะอาจจะยังไม่ได้กลับมาแต่ว่าถามว่าเขาคิดไหมเขาคิดจะกลับมานะคะ
มาแล้ว
คิดอยู่นะ ขอบพระคุณค่ะสบายใจขึ้นเลยที่ฟังคำตอบจากอาจารย์ทั้งสองคนนะคะคุณนิพาพร
ไพ่มันมันไม่ได้มีอะไรเสียหายอ่ะ
เออไพ่บอกว่าเขาทำงานหนักเขาเหนื่อย
เขาเหนื่อย นะเขาเหนื่อยจริงๆถ้าเป็นเด็กเล่นอมมือก็ว่าไปอย่างนี่มันยุคผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เงินหายากงานก็หายากนี่คนรอบด้านของผมก็ตกงานไปหลายคนแล้วนะ
อืม
พูดตรงๆ
ถ้าเกิดเขามีงานทำเนี่ยแสดงว่าเขาโชคดีกว่าคนอื่นแล้วนะคะ
อืม แชร์แล้ว แชร์แล้
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาค่ะแต่ต้องกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะเป็นธรรมทานนะคะแชร์แล้วได้บุญนะคะอนุโมทนาสาธุทุกท่านด้วย
ว อืม อ่ะนะเหรียญนะครับเศรษฐีใช้กับคู่กับพระคาถาเงินล้านในการเรียกลาภนะครับเรียกโชคนะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติ พรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายวิริทิโยวิริโคนายังวิริหิงสาวิริทัสสีวิริทัสสาวิริทิโยมุตสัม มานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาม หาหาปรือปรือ
ใครอยากรวยใครอยากได้เงินง่ายๆก็เอาเหรียญเศรษฐีไปบูชาสวดคาถาเงินล้านนะคะ นี่ลูกศิษย์ได้ไปนี่โหได้กำไรเป็นร้อยล้านอะ ทำกิจการ
ฝ่าวิกฤต คือวิกฤตงานเนี่ยมันมีวิกฤตเยอะ โควิดเนี่ยผมบอกให้มันเผลอๆปีนี้จะไม่จบเอาด้วย
อืม
มันไม่จบจริงๆนะเพราะคนมันขยับขึ้นเป็นสี่สิบสี่ล้านแล้วตายกันน่ะครึ่งแสนแล้วจะห้าแสนแล้วมันเยอะ
ทั้งโลกนี้มีกี่คน
ก็ทั้งโลกนี้มี เจ็ดพัน ล้านคน
แล้วตอนนี้ตายไปเท่าไหร่
ตายประมาณห้าแสนกว่า
ทั้งหมดนะนะ
อืม อืม ห้า
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นหลักล้านใช่ไหมยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงกำลังจะเข้าใกล้หลักล้านเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
อืม
บางประเทศอ่ะออกมาบอกว่าติดไปถึงประเทศเขาประเทศเดียวติดไปถึงยี่สิบสี่ล้านก็มี นะเมื่อวานผมนั่งดูผมตกใจ
ตกลงตกลงยี่สิบสี่ล้านคน
ยี่สิบสี่ล้านคือเมื่อวานนี้นั่งอ่านของ
อ่ะแล้วทำไมเป็นแสนคนล่ะ
ไม่ตายเป็นแสนนี่คือมันมีของสหรัฐไง
อ๋อตายใช่ไหมอันนี้ติดใช่ไหม
เออ ติดไง
อืม
ก็เมื่อวานนั่งนั่งดูข่าวอยู่ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมประธานาธิบดีประเทศหนึ่งประกาศตัวเองว่าตั้งยี่สิบห้าล้านผมก็งงกันนะเยอะจริงๆโควิดมันยังไม่จบนะ
เพราะ
อืม
แสดงว่า
ประเทศไทยโชคดีสุด
คนที่เป็นโควิดก็ไม่ได้ตายเสมอไปก็หายได้นะคะ
มันมันหายได้ก็จริงนะแต่ว่ามัน
อืม คนที่เป็นแล้วก็จะมีภูมิต้านทานไปตลอดเลยด้วย แล้วจะไม่เป็นโควิดอีกแล้วนะคะ
ใช่ มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
เท่าที่รู้มาแชร์แล้วค่ะคนที่คบเขาจริงจังกับเราไหมคะเฟิร์น
ดูว่าดีไหมนะ The Star ครับดีครับ
ดีค่ะเขาสมหวังนะคะนี่เขาหวังจริงจังกับเรานะคะ
มีเมตตามหานิยม
เขามีความหวังกับเราอยู่
เอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้แชร์แล้วนะมาเหมือนเดิม <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ